แกงเลียงปลาสลิดสูตรโบราณทำง่ายนิดเดียว อันนี้เป็นสูตรโบราณนะเป็นสูตรโบราณหายากก็ถามว่าสูตรโบราณกับสูตรสมัยใหม่ต่างกันยังไงก็คือสูตรโบราณเนี่ยบางทีเออบางสูตรเนี่ยเขาจะไม่ค่อยใส่กระชาย แต่ถ้ามันเป็นสูตรแกงเลียงปลาสลิดอย่างเงี้ยหรือว่าใช้พวกปลาเนี่ยเขาจะนิยมเพิ่มกระชายเข้าไปก็เลยมันก็จะเลยจะต่างกับสูตรปกติที่มีแค่หอมแดง อ่ะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยเดี๋ยวจะทอดปลาสลิด ทอดแบบน้ำมันน้อยๆได้เลยนะคือคือถ้าเป็นย่างมันไม่อร่อยไงพี่ปลาสลิดมันต้องทอดหน่อยๆนะ แต่เราทอดน้ำมันน้อยๆแบบนี้ได้เลยอันนี้ผมวางลงไปตอนน้ำมันยังไม่ร้อนเลยพี่เพราะอะไร เพราะผมรู้อยู่แล้วว่ากระทะผมไม่ติดผมก็เลยไม่กลัวคือกระทะของผมเนี่ยไม่ใช้น้ำมันยังไม่ค่อยติดเลยเพราะฉะนั้นถ้ามีน้ำมันเนี่ยเป็นเรื่องหมูเลยพี่ยังไงก็ไม่ติดเราเปิดไฟอ่อนได้เลยครับแล้วเราปิดฝาไปเลยไม่ต้องกลัวมันกระเด็นไม่ต้องกลัวมันเหม็นบ้าน ระหว่างนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะทำตัว พริกแกงเลียงอ่าแกงเลียงก็มันจะเป็นพริกแกงแกงเลียงเนี่ยตามหลักความเป็นจริงอ่ะถ้ามันทำพริกแกงออกมาดีอ่ะมันไม่ต้องปรุงอะไรแล้วนะครับต้องบอกตรงนี้ก่อนเลยนะเขาไม่ปรุงกันแล้วนะ เค็มมาจากกุ้งแห้งแล้วก็กะปิ แล้วหวานได้จากผักแค่นั้นเลยแกงเลียงไม่มีเปรี้ยวถ้าเผ็ดก็ได้เผ็ดร้อนจากพริกไทยหรือว่ากระชายนะครับแต่บางสูตรบางคนเขาเติมพริกก็มีนะผมเคยเห็นคือคืออย่าไปบอกว่าสูตรไหนถูกสูตรไหนผิดเอาสูตรไหนชอบดีกว่า
ค่ะ
แต่วันนี้ที่ผมจะแนะนำคือถ้าพี่จะทำสูตรที่ผมทำเนี่ยคือถ้ามีปลาสลิดเนี่ยผมอยากให้ใส่กระชายแต่ถ้าเป็นแกงเลียงกุ้งอ่ะไม่ใส่กระชายก็ได้นะอ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มจากพริกไทยก่อนเลยเอาง่ายๆพริกไทยก็สักประมาณอ่ะทำหม้อหนึ่งก็สักหนึ่งช้อนชาเนี่ยประมาณนี้
ค่ะ
มันอาจจะเกินหนึ่งช้อนชานิดๆนะหนึ่งกำมือ อ่าครับผมประมาณนี้เออเราตำพริกไทยก่อนเพราะว่ามันตำยากสุด แล้วเดี๋ยวค่อยเอาอย่างอื่นไปตำเอาให้ละเอียดให้ได้พี่
เชฟ
ถ้าพี่ตำตำอย่างอื่นไปก่อนแล้วใส่พริกไทยพี่จะตำพริกไทยละเอียดยากมากเลยนะ อันนี้จำเป็นเลยพี่ต้องตำพริกไทยก่อน ปั๊บหลังจากนั้นก็มาด้วยหอมแดง อ่ะหอมแดงก็ลงไป แม่ไม่เอาอะไรมาสับให้พี่ดีกว่าจะได้ตำง่ายๆประหยัดแรงเออเดี๋ยวผมสับนิดนึงแล้วมันจะได้ตำง่ายๆนะพี่ไม่งั้นมันตำยาก พวกร้านเขาจะใส่หอมแดงเยอะเพราะว่าเขาจะใส่เนื้อกุ้งน้อยแต่ถ้าเรากินเองเราก็ใส่ตามชอบได้เลยเพราะว่าเราใส่เนื้อกุ้งเยอะได้หอมแดงง่ายแล้วตำง่ายแล้วให้พี่เห็นไหมแค่นี้เอง อันนี้เอากระชาย กระชายก็สักครึ่งหนึ่งของหอมแดงก็ได้เพราะว่าถ้าใส่เยอะเดี๋ยวเผ็ดได้แล้วกระชายเห็นไหม ง่ายไหมดูดิ ไข่ก็เนี่ยอุปกรณ์พวกนี้มันช่วยเราทำงานง่ายพี่
ง่ายมาก
กระชายหอมแดงที่สับมือแล้วเดี๋ยวเราตำอีกนิดนึงเราก็เสร็จแล้วระหว่างนี้เดี๋ยวผมดูปลาก่อน
อืม
อือหือ โอ้ โอ้โหดูดูความเกรียม หลังจากนั้นตำทั้งหมดให้เข้ากันก่อนแล้วค่อยใส่กะปิถ้าใส่กะปิไปก่อนตำไม่ได้ครับกะปิมันดูดสากครับแล้วก็กะปิสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าพี่อย่าลืมว่าของเค็มพี่จะมีกุ้งแห้งอีกอย่างหนึ่งแต่กุ้งแห้งเราอะเค็มน้อยมาก
ใช่
นะครับอ่ะใส่กะปิลงไปแล้วอีกหนึ่งนะตัวนี้ มาตำ ตำให้ได้พริกแกง เนี่ยทีนี้ก็ได้แล้วพริกแกงเห็นไหม นี่พริกแกงสำหรับแกงเลียง เรียบร้อยง่ายๆ
ขอจาน
โอ้โหดูความเกรียมเลยว่าจริงๆเมื่อกี้เราใส่น้ำมันเยอะไปใส่แค่นี้ก็ได้นะเนี่ยประหยัดด้วยอืม
ก็เหมือนย่าง
เนี่ยดูดิ อืมเรียบร้อยต่อมาก็ตั้งกระทะ ใส่หม้อสุญญากาศแกงแกงเลียงไม่ต้องผัดพริกแกงนะ อ่ะใส่พริกแกงลงไปเลย พริกแกงทีนี้ใส่ทุกอย่างไปเลยพี่ เออใส่อย่างนี้เลยหม้อสุญญากาศเดี๋ยวมันจัดการให้เราเอง
อืม
นะครับฟักทองเวลาผมกินแกงเลียงเนี่ยมีผักอะไรก็ได้ที่ชอบนะแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับผมนะคือฟักทองบวบและก็ใบแมงลักบางคนจะเพิ่มเห็ดเพิ่มข้าวโพดอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่บางเดี๋ยวนี้บางที่ใส่แครอทด้วย
อืม
ผมบอกเลยว่าใส่อะไรก็ได้หมดแต่ถ้าถามผมเนี่ยผมรู้สึกว่าบวบกับฟักทองเนี่ย
เข้าสุด
มันจะทำให้รสหวาน
อืม
อ่ามันจะทำให้รสหวานมันจะตัดกับรสเผ็ดของพริกแกงแล้วใบแมงลักเนี่ยขาดไม่ได้เพราะมันเป็นกลิ่นเอกลักษณ์ถ้าแกงเลียงใส่ใบกะเพราก็จบเหมือนกันนะอ่ะ แล้วก็บวบครับใส่ลงไปแบบนี้ แล้วพี่ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะว่า เราจะใส่กุ้งแห้งลงไปด้วยนี่
พี่อันนี้คือไม่ถึงกรัมนะเนี่ย
เออก็คือก็คือพุบพอปั่นปุ๊บมันเพิ่มมาเท่าตัว
ใช่คนคน
ถ้าพี่ใส่กุ้งถ้าพี่ใส่กุ้งแบบนี้พี่ไม่ต้องปรุงอะไรมันก็อร่อยนึกออกไหมแต่ถ้าพี่ไปกินตามร้านเขาไม่ได้ใส่ให้พี่หรอกใครเขาจะใส่ขนาดนี้ใส่อันนี้เขาก็เจ๊งเลยพี่
ใช่ค่ะ
ฟูจริงแล้วก็ปิดฝาไปก่อนเหลือใบแมงลักยังไม่ต้องใส่แค่นี้ ปิดฝาแล้วสูตรนี้มีกระชายเพราะกินกับปลา
อ่า
ถ้ากินกับกุ้งไม่ใส่กระชายก็ได้นะ
ค่ะ
แกงเลียงจะอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยมันต้องได้ความเค็มจากกะปิและกุ้งแห้งได้ความหวานจากผักไม่ใช่หวานจากน้ำตาลและเค็มจากน้ำปลาหรือเกลือไม่ใช่ครับพี่เผ็ดร้อนจะได้มาจากตัวพริกไทยความเผ็ดร้อนจะได้จากพริกไทยถ้าเกิดมีกระชายก็กระชายด้วยความหวานอีกอย่างหนึ่งคือได้จากหอมแดง นั่นแหละครับคือแกงเลียงมันต้องเป็นอย่างนั้นพี่มันต้องเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าใครทำแกงเลียงแล้วปรุงหนักๆเนี่ยแปลว่าไม่ได้แล้วแปลว่าวัตถุดิบที่เอามามันไม่ได้เพราะว่าแกงเลียงเนี่ยคือแกงที่จะอร่อยหรือไม่ต้องขึ้นอยู่กับวัตถุดิบอ่ะ โอเคมามาใกล้ๆกันไหนๆดูแล้วก็สอนแกะปลาสลิดนิดนึง นะครับปลาเนี่ยถ้าแกะตอนเย็นจะแกะยากถ้าแกะตอนอุ่นๆจะแกะง่ายวิธีแกะปลาสลิดดึงที่คีบครับเห็นคีบไหมดึง ดึงคีบปุ๊บก้างมันจะหลุดออกมาด้วยเห็นไหม ก้างหลุด นี่นะครับเราจะดึงคีบแบบนี้ เนี่ยก้างจะหลุดออกมาหมดเลย นะ ถ้าเสียดายก็เลาะริมหน่อยก็ได้เนี่ยเห็นไหมอ่ะก้างหลุดออกมา เหมือนกันข้างบนถ้ามีคีบก็ดึง ก้างมันจะหลุดออกมาเห็นไหม อ่ะเราก็แกะอย่างนี้แหละเราก็จะเอาก้างออกอันนี้คีบมันหลุดไปตอนเราทอดใช่ไหม อืม
ใช่ค่ะ
อ่าหลังจากนั้นเราก็แกะครึ่งตัวคราวนี้มันก็ร้อนก็ระวังหน่อยนะพี่นะ หาอะไรมาช่วย แกะครึ่งตัวมัน ป๊าบนี่พี่ก็ได้แล้วปลาสลิดเห็นไหม เอาก้างตรงนี้ออกกินได้ แล้วระหว่างนี้เราก็เตรียมใบแมงลักเลย เนี่ยถ้าใช้หม้อถ้าใครมีหม้อสุญญากาศจริงๆจะรู้เลยว่ามันประหยัดเวลาทำอาหารให้พี่ได้พอสมควรเลยนะ อ่า
ใช่
แต่ว่ามันอาจจะไม่เปื่อยเร็วเท่าหม้อแรงดันอันนี้ผมพูดตรงๆผมต้องบอกพี่ตรงๆแต่แต่ในกรณีที่เราเป็นคนบ้านน่ะเราไม่ได้ใช้หม้อแรงดันอยู่แล้วเพราะว่า หม้อแรงดันเปื่อยเร็วกว่าหม้อสุญญากาศก็จริงแต่ขั้นตอนการใช้ขั้นตอนการเตรียมมันต่างกันเยอะอันนี้มันหยิบมาใช้ได้เลยมันเหมือนหม้อธรรมดาที่บ้านอ่ะอ่ะมาเนี่ยเปิดได้เลย ไม่ต้องกลัวไม่มีอันตรายเลยพี่ ก็มีอันตรายแค่ความร้อนอ่ะระวังหน่อย แล้วก็ใส่ปลาสลิดลงไปเดี๋ยวปลาสลิดมันก็จะมีความเค็มนิดๆนะแกะดีๆนะพี่บางคนบอกว่ามันมีก้างเวลามีก้างไปอยู่ในหม้อแล้วมันจะแกะยากนะ เราก็ใส่ปลาสลิดลงไปแบบนี้โอ้โหน่ากิน ในกล้องใกล้ๆนี่คงน่ากินมากเลยเนาะ
ใช่
แล้วก็ใส่ใบแมงลักลงไปดูดิโอ้ยพี่ อือหือ แล้วดูฟักทองสีสวยเชียวดูดิ แต่สุกนะ บางคนบอกเชฟมันดูเหมือนไม่สุกสุกพี่หม้อสุญญากาศดูดิ ไม่สุกได้ไง
นิ่มแล้วอะค่ะ
นิ่มแล้วมันสุกแต่มันไม่เละ
เมนูสุขภาพไม่ง้อรถโรงพยาบาลครับเมนูนี้
อืม ไม่แต่ถ้าไปเจอเมนูนี้แล้วแบบใส่เค็มเข้าไปหนักๆก็ก็ง้อเหมือนกันนะระวังนิดนึงระวังเรื่องความเค็ม
ใช่
อันนี้เสร็จแล้ว ทำง่ายนะอย่าลืมนะถ้าทำปลาใส่กระชายถ้าทำกุ้งไม่ใส่ก็ได้สำคัญที่สุดแกงเลียงโบราณจะอร่อยคืออย่าใช้เครื่องปรุงหวานผักเค็มกะปิเค็มกุ้งแห้งแค่นั้นพอแล้วหวานหอมแดงแค่นั้นเผ็ดร้อนจากพริกไทยหรือกระชายพอ นะครับผมอย่าไปใส่เครื่องปรุงเยอะนะครับถ้าใส่เครื่องปรุงเยอะเสียรสครับ
ใช่
ต้องต้มให้มันออกรสของวัตถุดิบมาและไอ้หม้อสุญญากาศเนี่ยความเจ๋งของมันอย่างนึงคือมันค่อนข้างดึงรสวัตถุดิบได้ดี ในภาวะสุญญากาศมันจะดึงรสชาติวัตถุดิบได้เข้มข้นกว่าหม้อปกติ
เนื้อกุ้งเยอะมาก
กูสุดๆครับเสร็จแล้วครับแกงเลียงปลาสลิดยังไงก็ฝากกดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วใครที่สนใจอุปกรณ์เครื่องครัวต่างๆที่ผมใช้หรือว่าเครื่องปรุงอะไรก็ตามนะครับเรามีพิกัดอยู่ที่ใต้โพสต์หรือว่า add มาที่ Line แอดเชฟบุ๊กมีตัว at นำหน้าเชฟบุ๊กภาษาอังกฤษครับหรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด สาม เก้า เก้า แปด แปด สาม หก ห้า อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านโดยเฉพาะคนที่รักสุขภาพวันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันนี่คือกระทะ Happy Core จากประเทศเกาหลีครับผมเป็นคนทำการทดสอบกระทะด้วยตัวเองนะครับต้องบอกว่าไม่มีการใช้น้ำมันในทุกการทดสอบนะครับอันนี้การทดสอบแรกเราทดสอบด้วยคาราเมลครับเราใส่ลงไปนะครับผมจะเห็นว่ากระทะร้อนจนควันขึ้นเลยนะครับและก็ไม่ติดกระทะเลยนะครับต้องบอกว่าลื่นมากนะครับสามารถไหลได้แบบนี้เลยนะครับนี่เป็นเทคโนโลยีผิวเคลือบที่เป็นไทเทเนียมนะครับตัวผิวน่าจะเป็นเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่าเป็นตาข่ายนะครับเป็นผิวตาข่ายที่ลดการติด หรือจะลองทดสอบด้วยซอสที่เรียกว่าเหนียวมากๆอย่างน้ำมันหอยนะครับปกติน้ำมันหอยนี่เป็นอะไรที่ติดกระทะมากๆไม่มีการใช้น้ำมันก็ไม่ติดกระทะเลยนะครับและที่เราบอกว่ากระทะปลอดภัยเพราะว่าไทเทเนียมนั้นไม่เป็นพิษกับร่างกายมนุษย์ครับผมหรือจะทดสอบด้วยซอสเย็นตาโฟแบบนี้นะครับก็จะเห็นได้เลยว่าไหลลื่นไม่มีติดเลยนะครับอันนี้ภาพจะชัดเจนมากทุกครั้งผมทดสอบด้วยตัวเองและไม่ได้ใช้น้ำมัน อันนี้ครับเราลองให้ซอสนั้นไหม้ในกระทะจะบอกว่าก่อนที่ทำซอสไหม้ก็ไม่ได้ใช้น้ำมันเหมือนกันล้างออกง่ายๆแบบนี้เลยครับไม่ต้องแช่ไม่ต้องขัดแค่เอาน้ำฉีดครับซอสเหนียวๆก็หลุดออกไปเลยครับและดูผิวกระทะไม่เสียหายเลยนะครับถึงแม้ว่าจะไหม้นะครับผมต่อมาเราทำไข่เจียวครับวันนี้ผมทำด้วยกันถึงสามฟองนะครับไข่เจียวแน่นๆเลยครับจัดลงไปเลยครับและก่อนที่จะทอดเมื่อกี้ทุกคนจะเห็นว่าไม่ได้ใช้น้ำมันเช่นกันนะครับและกระทะใบนี้นะครับสามารถใช้ได้กับเตาทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเตาแก๊สเตาแม่เหล็กไฟฟ้าเตาอินฟราเรดเตา induction หรือว่าเตา hot plate อะไรก็ตามใช้ได้หมดเลยนะครับผมจะเป็นเตาที่ไฟแรงก็สามารถทนความร้อนได้สูงเช่นกันครับเรียบร้อยไข่เจียวไม่มีติดครับต่อมาปราบเซียนครับทดสอบด้วยไข่ดาวแบบไม่ใช้น้ำมันจะเห็นได้เลยนะครับว่าตอนที่ลงไปเนี่ยดูเหมือนจะติดกระทะเลยเพราะว่าไม่มีน้ำมันอยู่เลยแต่เมื่อกระทะร้อนได้ที่ตัวผิวตะข่ายที่เป็นเทคโนโลยีใหม่จะเริ่มทำงานแล้วครับและทำให้ไข่นั้นหลุดล่อนแบบนี้ได้เลยครับจะเห็นเลยนะครับว่าหลุดออกมาเลยล่อนเลยสามฟองสบายๆไม่ต้องใส่น้ำมันครับ ต่อมาทดสอบด้วยปลาแซลมอนครับเราลองย่างปลาแซลมอนโดยที่ผมไม่ได้ใส่น้ำมันเลยแล้วเอาด้านที่เป็นเนื้อลงไปก่อนเพราะปกติด้านที่เป็นเนื้อจะติดง่ายกว่าด้านที่เป็นหนังนะครับเราเอาด้านเนื้อลงเพื่อพิสูจน์ให้คุณผู้ชมดูเลยว่าย่างปลาก็ไม่ติดพอกลับด้านขึ้นมาเรียบร้อยเห็นไหมครับนี่ดูความเกรียมนะครับผมเห็นไหมความเกรียมของเนื้อปลาก็จะดูได้เลยครับว่ามันกระจายความร้อนได้ดีมากย่างสเต็กนี่ดีมากๆนะครับใบนี้นะต้องบอกว่าเรียบร้อยต่อมาเราลองมาทอดปลาแบบที่คนไทยนิยมกันก็คือทอดปลาทั้งตัวหนึ่งใช้ความร้อนสูงใช้น้ำมันท่วมๆกระทะเราไม่เป็นอันตรายแน่นอนเพราะว่าได้รับมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะครับได้รับมาตรฐานมอกไทยแลนด์นะครับผมตรวจสอบแล้วนะครับไม่มีสารก่อมะเร็งนะครับตรวจสอบสารพิษตกค้างในสิ่งแวดล้อมก็ไม่มีนะครับผมต้องบอกว่าปลอดภัยมากๆนะครับเรามีข้อมูลการตรวจสอบทั้งหมดนะครับผมสามารถขอจากทีมงานได้ถ้าใครสนใจนะครับผมอันนี้เราทอดจนเกรียมเหลืองสวยแบบนี้เลยครับไม่มีติดเลยเห็นไหมครับผมไม่มีหนังหลุดแม้แต่นิดเดียวต่อมาเราลองทดสอบด้วยการทำอาหารที่ใช้ความร้อนสูงอย่างผัดผักบุ้งไฟแดงซึ่งปกติเขาบอกว่าเตาบ้านทำไม่ได้กระทะ non-stick ทำไม่ได้แต่ถ้าเป็นกระทะ Happy Core ทำได้ครับเพราะว่ากระทะใบนี้เคลือบกราฟีนนะครับเป็นวัสดุที่ช่วยนำความร้อนได้ดีทำให้กระทะที่ใช้ในบ้านเนี่ยสามารถนำความร้อนได้สูงเหมือนกระทะตามร้านอาหารตามสั่งเลยครับและใช้เตาแก๊สธรรมดาก็สามารถทำไฟลุกอุณหภูมิสูงแบบนี้ได้ทำให้ผัดผักบุ้งนั้นออกมาสีสวยน่ารับประทานครับดูได้เลยว่าผัดผักบุ้งของเราไม่มีสีดำสีคล้ำเลยนะครับผมต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นกระทะที่ทั้งปลอดภัยใช้งานสะดวกนะครับทำเมนูไหนก็ไม่ติดครับผมกระทะเชฟบุ๊คทำเมนูไหนก็ไม่ติดใช้ได้กับเตาทุกชนิดและไม่เป็นพิษกับร่างกายมนุษย์ครับถ้าใครที่สนใจนะครับสามารถแอดไลน์แอดเชฟบุ๊คได้เลยครับหรือโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด สาม เก้า เก้า แปด แปด สาม หก ห้า ครับ